เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์ห่วงใยคนสุพรรณ หนึ่งร้อย เตียง และเตรียมแผนเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ศูนย์การศึกษาอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี